อ๋อ ยังมีอยู่อีกนะ
ฉันได้ข่าวมาด้วยนะ เห็นว่าคืนนี้จะมีฝนดาวตกนะ
งั้นก็ถ้าเรารอจะได้เห็นเยอะกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
ดูสิตั้งสองดวงแน่ สุดยอด
ทั้งที่คิดว่า พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป จะอยู่ด้วยกันแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วงั้นเหรอ
ฉันน่ะ ไม่รู้ว่ามิตรภาพคืออะไรอีกต่อไปแล้วล่ะ
ฉันแค่ชอบอยู่คนเดียวก็เท่านั้น
อรุณสวัสดิ์นะ
อรุณสวัสดิ์ ใครเอ่ย
ฮะ เสียงแบบนี้
กลับมาแล้วนะ
ซากิ
โฮนะจัง ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันเถอะนะ
พอดีฉันมีนัดไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วนะจ๊ะ
ชิโฮจัง วันนี้หลังเลิกเรียนเราไป
ติดงานพิเศษอะ
มันก็แอบเหงาหน่อยนะ ที่เหลือแค่เราสองคนนะ
ระหว่างพวกเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะ เอ๊ะ อันไตเติ้ล เพลงนี้มันอะไรกันนะ
ไหน เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ยินดีต้อนรับสู่เซไก
โกหก
ในที่สุดก็ได้เจอกันนะ อิจิกะ มิโคจัง
นี่มันยังไงกันเนี่ย
มันคงจะเป็นภาพฉายใช่ไหมนะ
มิคุ ของจริงงั้นเหรอ
โลกใบนี้น่ะสร้างขึ้นจากความรู้สึกของพวกเธอยังไงล่ะ ถ้าหาเจอก็คงจะดีนะ ความรู้สึกที่แท้จริงของพวกอิจิกะนะ มารวมวงด้วยกันอีกครั้งได้ไหม
แค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว หรือถ้าหากจะทำกับใครอีก ก็อยากทำแบบจริงจัง
ซากิ
ฉันน่ะกลัวนะรู้ไหม ทั้งการโดนล้อเลียน และโดนหัวเราะเยาะใส่ ฉันไม่อยากกลับไปเจอเรื่องพวกนั้นอีกแล้วเลยล่ะ
ฉันก็ไม่อยากจะแยกโฮนะจังออกไปจากกลุ่มเพื่อนของเธอในตอนนี้หรอกนะ ทำไม ฉันถึงได้ร้องไห้กัน
โฮนามิ ที่เธอยังเอาแต่หนีแบบนี้ เพราะกลัวจะโดนแบบเดิมใช่ไหม
ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้ว
สุดท้ายแล้วเธอนั่นแหละที่เห็นแก่ตัว
ในที่สุดอิจิกะก็เจอแล้วเนอะ
เพราะฉันรักทุกคน และทุกคนก็สำคัญมากด้วย
ฉันไม่รู้ว่าควรพูดออกไปยังไง ฉันเนี่ยงี่เง่าใช่ไหม
ดนตรีน่ะไม่มีถูกหรือผิดหรอกนะ
สิ่งที่ฉันทำคือการทำลายความรู้สึกของคนที่เป็นห่วงฉัน แล้วพวกเธอยังอยากจะให้ฉันกลับไปจริงๆงั้นเหรอ
แน่นอนสิ
ว้า เพิ่งเคยเห็นท้องฟ้าที่สวยแบบนี้ เป็นครั้งแรกเลย
ความรู้สึกที่แท้จริงของพวกอิจิกะน่ะ
จำที่พวกเราเห็นกันในคืนนั้นที่สวนสาธารณะได้ใช่ไหม
อืมจำได้สิ
เรียกว่ากลุ่มดาวแคนคริดหรือเปล่านะ
โธ่ซากิจัง ฝนดาวตกเลโอนี้ตั้งหากละจ๊ะ
ฉันอยากจะทำวงนี้ด้วยกัน กับทุกคน เลโอนิด